พระเอกหนุ่มสายติสท์มาดเท่ ฌอห์ณ จินดาโชติ พรีเซนเตอร์คนแรกของกาแฟพร้อมดื่มภายใต้เครื่องหมายการค้า บอส โดยบริษัทซันโทรี่ เป๊ปซี่โคเบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัด ร่วมกิจกรรมเปิดตัวบอส คาเฟ่แห่งแรกในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ โดยมีนายอนวัฒน์ สังขทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด และนายจูนิชิโร ทาคาตะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์ซันโทรี่ บริษัทซันโทรี่ เป๊ปซี่โคเบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัด ให้การต้อนรับ ซึ่งบอส คาเฟ่เป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการตลาดของแบรนด์บอส คอฟฟี่ เพื่อส่งมอบแรงบันดาลใจและประสบการณ์ใหม่ของการดื่มด่ำกาแฟระดับบอส ที่คัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพดี และรังสรรค์ด้วยเทคนิคการสกัดผ่านกรรมวิธี Flash Brew และเคล็ดลับเฉพาะของบอส คอฟฟี่พร้อมสร้างภาพจำของการเป็นร้านกาแฟสไตล์มินิมอลระดับพรีเมียมใกล้บ้านคุณ โดยเสิร์ฟให้คอกาแฟและเหล่า cafe hopper ได้เพลิดเพลินไปกับ 6 เมนู เครื่องดื่ม signature ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบอส คาเฟ่ตลอดเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น ณ ชั้น G สยามเซ็นเตอร์
ครับก็ Boss Coffee นะครับก็เป็นกาแฟที่มีคุณภาพดีเหมาะกับคนรุ่นใหม่เนาะแล้วก็เวลาเราดื่ม Boss Coffee หรือ even ว่าถือ Boss Coffee ไปเรารู้สึกว่าเราแบบเราเท่เรา cool เรา trendy นะคุณฌอห์ณเองก็เป็นคนรุ่นใหม่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเสมอ เลือกสินค้าที่มีคุณภาพให้กับตัวเอง แล้วก็มีชีวิตมีไลฟ์สไตล์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวpersonality ของแบรนด์ Boss นะครับก็เลยเลือกคุณฌอห์ณมาเป็น ambassador คนแรกของแบรนด์ครับ
แน่นอนว่าวันนี้เนี่ย feedback ที่กลับมาดีมากๆขออนุญาตถามในเรื่องของช่องทางการติดตามกาแฟพร้อมดื่ม Boss Coffee ตัวนี้หน่อยว่ามีช่องทางไหนบ้างสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คือกาแฟพร้อมดื่มของบอสนะครับก็ สามารถซื้อได้นะครับในร้านทั่วๆไปเลยนะครับอย่าง 7-Eleven มีทุกสาขาร้านสะดวกซื้อทุกที่นะครับแล้วก็ร้าน traditional trade นะครับร้านโชห่วยก็มีอยู่ในหลายๆหลายๆสาขาเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถซื้อได้หมดแต่ถ้าอยากจะลอง Boss Coffee นะครับที่เป็นลักษณะ Mixology ทานคู่กับเบเกอรี่นะครับแล้วก็ได้บรรยากาศของการดื่มกาแฟที่มันเหมือนกาแฟสดจริงๆก็เชิญที่นี่ครับที่ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ครับผม
So the Boss Coffee special point is that we do not have any machine. So it's all made from PET coffee. And this is for consumer to have a surprise experience that great tasting coffee can come out of a PET.
ก็เป็นความพิเศษสุดเลยนะของ Boss Cafe อันนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์นะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะเห็นว่าในคาเฟ่เนี่ยไม่มีเครื่องทำกาแฟเลยนะครับก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วกาแฟที่เป็นกาแฟพร้อมดื่มเนี่ยเราสามารถเอามา mix เอามา match ทำให้เป็น mixology ที่มีคุณภาพได้เท่าๆกับกาแฟจริงๆเลยกาแฟสดจริงๆเลยนะครับ
Yes, we have a rainbow whipped cream coffee, Boss Coffee, and you can enjoy it with black coffee or latte as a base and at a special price of 65 baht.
ครับแล้วก็มีเมนูพิเศษสำหรับ Pride Month นะครับก็เป็นเมนูที่เป็นครีมสีรุ้งเลยนะก็สามารถที่จะทำให้เป็นสามารถที่จะเลือกทานได้ว่าจะเป็นกาแฟดำหรือเป็นลาเต้ก็ได้ครับราคา 65 บาทเท่านั้นเอง
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับเป็นคนหนึ่งที่ดื่มกาแฟและเป็นคนหนึ่งที่ได้รู้จัก Boss Coffee มาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ตอนไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นละนะครับเรารู้สึกว่าพอ Boss Coffee มาเปิดตลาดที่เมืองไทยแล้วได้รับเกียรติตรงนั้นรู้สึกดีใจเพราะเราหนึ่งเราก็เป็นผู้บริโภคอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี ทางบริษัทซันโตรินีเป๊ปซี่โค เบเวอเรจประเทศไทยนะครับให้โอกาสแล้วก็มองเห็น character ของเราที่มันสะท้อนเข้ากับแบรนด์ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ตรงนั้นนะครับ Boss Cafe ของเรานะครับเปิดทำการอีก 3 เดือนด้วยกันนะก็จะมีเมนูให้คุณเลือกถึง 6 เมนูนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยละกันสำหรับคนไหนที่เป็นคอกาแฟต้องการดื่มด่ำประสบการณ์ใหม่ๆแบบประสบการณ์แบบบอสของเรานะฮะอยากให้มาและที่สำคัญเลยครับคุณจะได้ประสบการณ์และรสชาติที่ระดับพรีเมียมที่ไม่เหมือนใครแบบบอสครับยังไงก็ฝากมากันเยอะๆครับที่สยามเซ็นเตอร์ครับ